สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับฟังรับชมกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคลิปที่เราจะมาบอกมากล่าวกันนะคะว่าลัคนาราศีใดที่เข้าเกณฑ์ได้รับอิทธิพลดีที่สุดจากดาวพระศุกร์ที่ทำการโคจรโยกย้ายในครั้งนี้ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะเราจะไม่ได้มีการจัดอันดับค่ะ ทั้งหมดมีด้วยกัน4ลัคนาราศีสมัยก็จะยกมาแล้วก็อธิบายกันให้ทราบนะคะ และจะต้องกล่าวสักนิดหนึ่งอย่างนี้ด้วยนะคะว่าดาวพระศุกร์ที่ทำการโคจรโยกย้ายในช่วงวันที่ 19 มิถุนาไปจนถึง 14 กรกฎาคมนี้ส่งผลดีต่อหลายๆลัคนาราศีค่ะ เพียงแต่คัดมาเนื้อเนื้อเน้นๆเลยว่าลัคนาราศีใดได้รับอิทธิพลโดดเด่นมากๆเรามาเช็คกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ และทั้ง 4 ลัคนาราศีนะคะที่ได้รับอิทธิพลโดดเด่นจากดาวพระศุกร์ที่ทำการโคจรโยกย้ายในครั้งนี้ประกอบไปด้วย 1 ลัคนาราศีพิจิกนะคะ นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ ชาวพิจิกนะสามารถที่จะรับฟังคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ หรือท่านใดที่เช็คแล้วว่าตัวเองเกิดในลัคนาราศีพิจิกก็ฟังคลิปวิดีโอนี้ได้เช่นกันนะคะดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณ ในระยะเวลาดังกล่าวได้ทำการโคจรเข้าสู่เรือนปัตตนิค่ะ สิ่งที่โดดเด่นมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นก็คือเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนมีคู่ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด คุณจะได้รับอิทธิพลที่โดดเด่นมากๆจากดาวพระศุกร์ที่ทำการโคจรโยกย้ายในครั้งนี้ใครที่มีคู่แล้วมีคนรักอยู่แล้วนะคะ คู่ของคุณจะ support ดีมาก คู่ของคุณเขาจะเป็นกำลังใจให้กับคุณคอยช่วยเหลือคุณ ในยามที่คุณไม่ว่างจัดการบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ คู่ของคุณคนรักของคุณเขาจะไปทำสิ่งนั้นแทนให้นะยกตัวอย่างง่ายๆ คุณอยู่ต่างจังหวัดนะคะ คุณติดธุระอบรมหรือสัมมนาแล้วคุณจะต้องพาคุณแม่คุณไปโรงพยาบาล แต่คุณไม่สะดวกมาแฟนของคุณนี่แหละเป็นคนพาไปนะ แฟนของคุณนี่แหละเป็นคนพาคุณแม่ของคุณไปคลินิกไปโรงพยาบาลไปรับยาตามกำหนด อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ จะได้คนรักคู่รัก คอยเป็นไม้เป็นมือคอย support คอยเป็นกำลังใจคอยช่วยเหลือ หรือถ้าเขาไม่ได้ช่วยเหลือคุณในลักษณะที่ทำแทนให้แบบนี้ ถ้าอยู่ไกลกันกำลังใจดีมากๆจากคนรักจากคู่รักนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ยังโสดอยู่ในช่วงนี้ถือว่ามีเสน่ห์โดดเด่นมากๆ คุณต้องการจะไปจีบใคร ต้องการจะไปชอบใคร ต้องการจะ ทักใครหรือว่าสานสัมพันธ์กับใครในช่วงนี้มันมีเกณฑ์จีบได้จีบติดต้องขอกล่าวอย่างนี้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ รวมถึงท่านใดที่ยังไม่ต้องการมีความรักเลยนะ มันก็จะมี ชาวลัคนาราศีพิจิกบางคนที่อยากจะโสดอยู่ยังไม่ได้ต้องการความรักยังไม่ได้อยากเปิดใจคุณจะมีคนรอบข้างอย่างเช่นเพื่อนฝูงเพื่อนที่ทำงานเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนสมัยมหาลัยนะคะชวนคุณออกไปสังสรรค์ชวนคุณออกไปปาร์ตี้มีคนมาหาที่บ้านมีคนเอาของมาให้มันจะเป็นลักษณะของความมีเสน่ห์มีความเนื้อหอมอยู่ในตัวไม่ใช่แค่ดึงดูดในเรื่องของเพศตรงข้ามนะยังดึงดูด connection ดึงดูดเพื่อนเก่าดึงดูดเพื่อนใหม่ดึงดูดผู้คนให้เข้ามาใกล้ตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าเราจะเอาประโยชน์จากดาวพระศุกร์ที่โดดเด่นในครั้งนี้ไปใช้ในเรื่องของการงานใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการติดต่อการประสานงานการศิลปินหรือนักแสดงนะคะต่างๆนานาก็จะได้รับอิทธิพลในครั้งนี้ด้วยถ้าเราจะพูดถึงในด้านของเงินเงินทองทองเพราะดาวพระศุกร์เองก็เป็นตัวแทนของเงินทองความรักความสุขนะคะการเงินของคุณก็จะมีโชคฟลุกๆเข้ามาหรือบางคนไม่ได้รับแบบโดยตรงคือไม่ได้มีคนเอาเงินมาให้ไม่ได้เกิดโชคฟลุกๆไม่ได้เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็จะเป็นลักษณะที่งานค้างานขายของคุณมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นมีลูกค้าเข้ามาติดต่อมากขึ้นมีการประสานงานนะคะไปเสนอขายสินค้าไปเสนอขายผลิตภัณฑ์หรือเสนอขายโปรเจกต์ให้กับบริษัทต่างๆก็มีโอกาสสำเร็จใครที่เป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทนะคะก็อาจจะมองว่าเอ๊ะแล้วโอกาสในเรื่องของการเงินเราได้รับมาแบบไหนคุณอาจจะมีอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มมีช่องทางในการทำรายได้เข้ามาหรือเป็นเกณฑ์ที่คุณได้รับโอกาสดีๆจากหัวหน้างานมีคนป้อนงานให้มีคนมอบความรักความเมตตาให้กับคุณแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ลัคนาราศีต่อมานะคะนั่นก็คือชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมโดยประมาณค่ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณค่ะในระยะเวลาตั้งแต่ 19 มิถุนาไปจนถึง 14 กรกฎาคมดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะค่ะถือว่าเฮงมากๆดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวตัวแทนของเงินทองอยู่แล้วเป็นดาวตัวแทนของความรักความสุขอยู่แล้วโคจรมาอยู่ที่เรือนลาภะ ยิ่งจะส่งเสริมให้ตัวของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นได้รับอิทธิพลดีๆทางด้านการเงินคุณมีโอกาสที่จะได้หยิบจับเงินก้อนคุณมีโอกาสที่จะได้ใช้จ่ายเงินก้อนด้วยมันเป็นไปได้ทั้งสองรูปแบบคำว่าใช้จ่ายเงินก้อนนั่นหมายถึงคุณรวบรวมเงินได้คุณมีเงินเก็บคุณมีเงินออมแล้วเอาไปใช้จ่ายในการซ่อมแซมบ้านในการซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อรถนะคะเอามาใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการต่อเติมบ้านซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านเอามาใช้จ่ายในเรื่องของการงานอย่างเช่นลงทุนธุรกิจต่อยอดงานนะคะสต็อกของเพิ่มสต็อกสินค้าเพิ่มลักษณะเนี้ยมันมีมุมที่ดีมากๆแล้วดาวพระศุกร์ก็มาโคจรมาเจอกันกับดาวพระพุธด้วยซึ่งดาวพระพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะสหัชชะหมายถึงการติดต่อการประสานงานการออกสื่อและหมายถึงออนไลน์งานใดที่ชาวลัคนาราศีกรกฎได้หยิบได้จับถ้ามันเกี่ยวข้องกับออนไลน์เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลเกี่ยวข้องกับการเดินทางการประสานงานการพูดคุยการใช้ปากการออกสื่อออกกล้องจะมีมุมที่ดีสำหรับชาวกรกฎอย่างมากมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ของสวยของงามเข้ามาครอบครองมีเกณฑ์ที่คุณจะเกิดโชคเกิดลาภแบบคาดไม่ถึงชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะถ้าเราจะมองในด้านของการงานคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือด้วยนะคุณจะมีการคุยงานใหญ่ๆคุณจะมีการร่วมงานกับองค์กรใหญ่ๆคุณจะมีเกณฑ์ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์สำคัญสำคัญลักษณะนี้ค่ะซึ่งชาวลัคนาราศีกรกฎถือว่าโดดเด่นมากๆในด้านการงานส่วนในเรื่องของการเงินก็แน่นอนอยู่แล้วดาวลาภะโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะและร่วมกันกับดาวพระพุธมีเงินเข้ามาหลายช่องทางสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะคุณจะหารายได้มากกว่า1ทางอย่างแน่นอนค่ะและดาวพระศุกร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุคุณมีเกณฑ์ที่จะได้จัดการเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินได้จัดการเกี่ยวกับคนในครอบครัวความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวดีขึ้นหรือบางคนมีเกณฑ์แต่งงานมีเกณฑ์สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวในระยะเวลาดังกล่าวนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎต้องใช้จังหวะการโคจรของดวงดาวในครั้งนี้ให้เป็นประโยชน์และขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามันไม่ได้มาแบบง่ายๆไม่ได้ทุกอย่างมาแบบสบายๆนะชาวกรกฎอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างต้องออกแรงต้องคิดต้องลงมือทำต้องสู้ต้องลุยนะคะไม่ใช่ว่านั่งกินนอนกินสบายๆแล้วให้คนอื่นหามาให้ไม่เป็นอย่างนั้นค่ะคุณต้องออกไปลุยเองคุณต้องวางแผนเองคุณต้องคิดเองคุณต้องวางแผนชีวิตของตัวคุณในจังหวะนี้ใครว่างงานใครตกงานรีบสมัครนะคะในช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดวงดาวเกื้อหนุนต่อคุณเป็นอย่างดีค่ะ ลำดับต่อมานะคะนั่นก็คือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณค่ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเช็คกันเลยนะสำหรับชาวเมษแน่นอนค่ะคุณจะได้รับอิทธิพลโดดเด่นจากดาวพระศุกร์มากๆในเรื่องของเงินทองนะคะเพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณและดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณด้วยค่ะในระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนาไปจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมดาวพระศุกร์ดวงนี้จะทำการโคจรยกเข้าสู่เรือนกดุมภะเรือนการเงินของคุณค่ะดาวการเงินมาอยู่ในเรือนการเงินมาอยู่ในบ้านในเรือนของตัวเองและได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีซึ่งเป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งมากๆเงินทองไหลมาเทมาสำหรับชาวลัคนาราศีเมษคุณจะมีรายได้มากกว่า1ช่องทางอย่างแน่นอนนะคะหรือเป็นช่วงจังหวะที่คุณได้นำเงินไปโปะหนี้ไปปลดหนี้สินไปตัดงวดบัตรเครดิตไปตัดตรงนั้นตรงนี้นะคะทำให้ค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนของคุณมันเบาลงคุณจะมีการวางแผนในเรื่องของการเงินจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินคุณจะมีการจัดสรรปันส่วนเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินก้อนนี้เอาให้คุณพ่อคุณแม่เงินก้อนนี้เอาไปท่องเที่ยวเงินก้อนนี้เอาไปตัดหนี้เงินก้อนนี้เราเก็บออมไว้เนี่ยค่ะมันจะมีการจัดสรรเงินเป็นสัดเป็นส่วนแบบนี้ใครที่มีคู่คุณจะได้วางแผนร่วมกันกับคู่ร่วมกันเก็บเงินกับคนรักคู่รักเพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างคือชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะมีเป้าหมายบางอย่างอยู่ในหัวเป็นเป้าหมายระยะไกลคุณลองไปพิจารณาดูนะเป้าหมายนั้นมันอาจจะเกี่ยวข้องกับงานเกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ทรัพย์สินเกี่ยวข้องกับลูกหรือเกี่ยวข้องกับกิจกรรมหรืองานบางอย่างที่คุณกำลังสนใจอยู่คุณจะมีหัวคิดคุณจะมีการวางแผนที่ดีเกิดขึ้นในระยะนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษถ้ามองในเรื่องของการงานนะคะจะเป็นจังหวะที่ชาวเมษงานยุ่งงานเยอะและมีความเหนื่อยมากๆคุณจะได้หยิบจับงานหลายอย่างได้ชิมลางงานใหม่ๆได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆเจอผู้คนใหม่ๆนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้โยกย้ายงานในช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ติดต่อกับ connection ใหม่ๆหรือมีเพื่อนร่วมงานหน้าใหม่ๆเข้ามาก็ได้มันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นและอีกประการหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษโดดเด่นมากๆในระยะนี้ก็คือเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะคนรักคู่รักสนับสนุนคุณทุกอย่างดีมากๆไม่ว่าจะเป็นการงานเขาก็คอย support การเงินค่ะเขาก็หามาให้ประมาณนี้เรื่องความรักเขาก็เติมเต็มดีตลอดลักษณะนี้มันมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นพยายามใช้จังหวะดีๆของดวงดาวสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับตัวคุณเองไม่มีใครได้อะไรมาด้วยความง่ายดายนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีจังหวะมันมีเวลาของมันและมันก็ต้องอาศัยความตั้งใจจริงถึงจะได้มาครอบครองเพราะฉะนั้นสู้ๆสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ต่อมาลำดับที่4นะคะนั่นก็คือลัคนาราศีกันค่ะชาวกันท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16กันยายนจนถึงวันที่15ตุลาคมโดยประมาณค่ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะคะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภมาอยู่ที่เรือนสุภะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและครั้งนี้มาเจอกันกับดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณเฮงคูณ2สำหรับชาวลัคนาราศีกันเฮงคูณ3แบบนี้ก็ไม่ผิดแปลกอะไรสามารถที่จะกล่าวได้เฮงจุดที่1นะคะดาวการเงินมาอยู่ในเรือนดีๆมาอยู่ในเรือนของความเจริญรุ่งเรืองแบบนี้นะคะตรงนี้คือเฮงจุดที่1และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะจุดที่2ดาวการเงินโคจรมาร่วมกันกับดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณตัวคุณจะขยันหาเงินตัวคุณจะนึกถึงแต่เรื่องของการเงินตัวคุณจะไม่ละความพยายามในเรื่องของการเงินในเรื่องของเงินเงินทองทองคุณจะมีการหาเงินเพิ่มมากขึ้นคุณจะมีช่องทางคุณจะมีลู่ทางและมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้จ่ายเงินจำนวนมากในช่วงนี้ทำไมถึงได้จ่ายเงินแล้วดีเพราะมีเงินให้จ่ายนั่นเองนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันคุณสามารถโยกเงินได้เอาเงินจากตรงนั้นมาโยกเพื่อที่จะไปจ่ายตรงนี้เอาเงินจากตรงนั้นมาแล้วก็เอาไปโปะหนี้ตรงนี้คือมันมีการจัดสรรปันส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินซึ่งถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีของดวงชะตานะคะเฮงจุดที่3ดาวพระพฤหัสซึ่งถือเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่ได้ตำแหน่งเล็งลัคนาและทำมุมโยกหลังดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนี่นะคะจุดนี้จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกันเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดีคุณจะมีโชคมีลาภเข้ามาแบบไม่ทันคาดคิดไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวคุณจะมีการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่คุณจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากคนรักคู่รัก คนรักคู่รักของคุณ support การเงินให้กับคุณเป็นอย่างดีได้เงินจากความเสน่หานะคะเกิดกิจกรรมบางอย่างที่สามารถที่จะทำให้คุณมีรายได้พิเศษในช่วงนี้เป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีกันจงกอบโกยนะคะขอใช้คำพูดว่ากอบโกยเลยสำหรับชาวกันถ้ามีโอกาสใดๆเข้ามาอย่าชะล่าใจอย่ารีรอนะคะให้รีบกระโจนเข้าหาโอกาสนั้นเลยนะบางครั้งโอกาสมันก็ไม่ได้มาบ่อยๆเมื่อมีจังหวะเมื่อมีช่องแล้ว ก็สามารถที่จะลุยไปให้เต็มที่นะคะสำหรับทั้ง4ลัคนาราศีสมัยมองว่าการกระทำคือสิ่งที่สำคัญที่สุดดวงดาวการโคจรของดวงดาวหรือแม้แต่ตำแหน่งที่ดวงดาวไปอยู่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เปิดช่องเปิดโอกาสนะคะเป็นจังหวะที่ดวงเปิดแล้วแต่ถ้าตัวคุณไม่ได้ทำอะไร มันก็ไร้ประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นพยายามจัดสรรเวลาให้ดีพยายามคิดพยายามวางแผนแล้วก็ลุยแล้วก็ลงมือทำนะคร่าวๆเท่านี้สำหรับทั้ง4ลัคนาราศีนะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้กับทั้ง4ลัคนาราศีนี้ได้รับอิทธิพลดีๆจากดาวพระศุกร์และสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับตัวเองได้มากที่สุดนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ